สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมารีวิวตัวเกจตัวนี้ค่ะ จะเป็นเกจวัดมุมของมีดกลึงเกลียวค่ะ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันนะคะว่า เครื่องมือนี้มีหน้าที่ทำอะไรค่ะ Lady Engineer เครื่องมือตัวนี้นะคะ ยี่ห้อ Moore&Wright นะคะ โมเดล 200R ค่ะ มีชื่อว่า Traditional Screw Cutting Gauge นะคะ ก็จะ เป็นเกจที่ใช้วัด มุมของมีดกลึงเกลียวนะคะ ซึ่งจะมีมาตรฐานของเกลียวหลายแบบ ตัวนี้ก็จะเป็น แบบ เมตริกนะคะ Whitworth BA ก็คือ British นะคะ แล้วก็เป็น Acme ค่ะ ซึ่งจะเป็นเกลียวมาตรฐาน แล้วก็จะมีมุมที่เป็นค่ามาตรฐานแบบนี้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแกะดูด้านในกันค่ะ หน้าตาของเครื่องมือก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะมีตัวเลเซอร์บอก ยี่ห้อบอกมุมแล้วก็บอกชื่อโมเดลนะคะ อย่างส่วนนี้ก็จะเป็น 47 ครึ่ง BA ค่ะ ก็คือเป็นมุม 47.5 องศาใน มาตรฐานของ เกลียว BA นะคะ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นมุม 55 องศา จะมี 3 ขนาดให้เลือกใช้นะคะ อันนี้จะเป็น Acme ส่วนด้านล่างก็จะเป็นอเมริกันหรือเมตริกนะคะ จะเป็นมุม 60 องศา ซึ่งมี 3 ขนาดให้เลือกใช้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตยืมคลิปของท่านอื่นนะคะ ที่จะใช้ประกอบแล้วก็อธิบายการกลึงนะคะ หน้าที่ของมีดกลึงนะคะ แล้วก็การใช้เครื่องมือวัดเกจวัดตัวมุมของมีดกลึงในคลิปนี้นะคะ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจให้มากขึ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะแสดงภาพการกลึงให้ดูนะคะ เป็นการกลึงเกลียวค่ะ การกลึงก็คือการยึดมีดกลึงที่มีความแข็งสูงกว่าโลหะที่จะกลึงนะคะ แล้วก็กัดเข้าไปในเนื้อโลหะทำให้เกิดเป็นเกลียวขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนที่จะนำมีดกลึงเกลียวมาใช้งาน เราก็ควรที่จะตรวจสอบองศาของมีดว่าได้มาตรฐานหรือเปล่า หรือมีดกลึงเกลียวที่ใช้งานแล้วนะคะสึกเราก็ต้องนำกลับมาลับคมใหม่ แล้วก็ตรวจสอบองศาของมีดกลึงก่อนนำไปใช้งานเช่นเดียวกันค่ะ
I can put on that grinder
สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการนำมีดกลึงเกลียวนะคะ มาลับให้คมอะค่ะ แล้วก็จะต้องตรวจสอบองศาของหัวของมีดกลึงเกลียวค่ะ ก็จะเห็นว่าจะมีการนำมาทาบกับเกจแบบนี้นะคะ ถ้ายังมีช่องว่างหรือขยับหัวของมีดกลึงได้อยู่นะคะ แสดงว่ายังไม่ได้มุมหรือองศาที่ถูกต้องค่ะ ก็ทางช่างก็จะทำการรับแล้วก็ปรับองศาใหม่ แล้วก็เช็คมุมเป็นระยะแบบนี้นะคะ
Bit of gap
วิธีการก็คือนำมาทาบกับเกจวัด
So I'm going to stretch out this
แบบนี้เลยค่ะ ก็จะต้องทำการปรับเจียปรับวัดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ระยะของมุมที่แนบสนิทนะคะกับเครื่องมือ ก็แสดงว่าองศาของมีดกลึงนั้นถูกต้องพร้อมที่จะนำไปใช้งานค่ะ
Just a little bit more on this side.
มีดกลึงนะคะที่เจียหรือว่าลับคมจนได้องศาที่ถูกต้องแล้วค่ะ ก็จะแนบสนิทไปแบบนี้ เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็คุยกันได้ตามปกติเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ